ใจดีนิทานเรื่อง หมูเด้งกับรอยเท้าปริศนา วันหนึ่งหมูเด้งเดินเล่นในป่า และพบกับรอยเท้าประหลาดบนดิน มันใหญ่กว่ารอยเท้าของเขา และดูเหมือนจะนำไปสู่ป่าลึก นี่รอยเท้าของใครกัน หมูเด้งสงสัย แล้วเรียกจุ๊บแจงปูนปั้น และโป้งโป้งมาช่วยกันสืบ พวกเขาเดินตามรอยเท้าไปเรื่อยๆ จนถึงลำธารเล็กๆ ที่มีหมีตัวหนึ่งกำลังเก็บน้ำผึ้งอยู่ อ๋อ เป็นรอยเท้าของหมีนี่เอง จุ๊บแจงพูด หมีเงยหน้าขึ้นมองแล้วพูดว่า ขอบใจที่มาทักทาย แต่ข้ากำลังยุ่งกับการเก็บน้ำผึ้ง อยากช่วยชิมไหม พวกเขานั่งกินน้ำผึ้งหวานๆด้วยกันก่อนจะลาหมี และเดินกลับบ้าน หมูเด้งพูดว่า บางครั้งการตามสิ่งที่เราสงสัย ก็พาเราไปเจอเรื่องดีๆได้ จบ